ต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของจุดยืนของพรรคไทยภักดี คือแน่นอนว่าวันที่ประกาศการจัดตั้งพรรค คุณหมอประกาศนะวันนั้นวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ เป็นข่าวทั่วประเทศเลยบอกว่าตั้งพรรคมาเพื่อจะต่อสู้กับ สาม กลุ่ม คือกลุ่มพรรคก้าวไกลนะ ม็อบสามนิ้ว คณะก้าวหน้า แล้วคุณหมอเรียกกลุ่มนี้ว่าขบวนการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ถามตรงไปตรงมาเลยว่าจริงๆแล้วสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ทำไมถึงมีกลุ่มคนอยากจะล้มล้าง
ผมใช้คำว่ามีคนต้องการล้มล้าง แต่ไม่ใช่หลายคนอยากจะล้มล้าง มีคนแค่กลุ่มเนี้ยกลุ่มสามนิ้ว
อืม ค่ะ
กลุ่มที่ที่เราที่ผมพูดถึง
ค่ะ
ก็ในเมื่อเขาชูคำว่า Republic of Thailand เขาต้องการจะเป็นสาธารณรัฐ เขาใฝ่ฝันอยากจะเป็นประธานาธิบดี มันจึงไม่แปลกการที่จะเป็นประธานาธิบดีได้ต้องไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม อืม
นี่คือเป้าหมายที่พวกนี้ต้องการ ก็ตรงไปตรงมา
ค่ะ
แต่ผมไม่เชื่อวิธีคิดพวกนี้ฮะ
ค่ะ
ผมไม่เชื่อว่าระบอบประธานาธิบดีจะทำให้ประเทศไทยอยู่รอด แต่ผมเชื่อว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจะทำให้ประเทศไทยอยู่รอดครับ
อืม ทำไมคุณหมอถึงเชื่อว่าประเทศไทยจึงยังต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันหลักแล้วให้เราอยู่รอดได้
คือสถาบันเป็นตัวหลอมรวม เป็นเป็นองค์กรที่หลอมรวมความรู้สึกของความเป็นคนไทย ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกนะ
ค่ะ
ไม่ว่าใครมาอยู่ประเทศไทย
อืม
เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนไทย หลายคนมีเชื้อสายจีน
อืม
พ่อแม่คุณเป็นคนจีน อพยพมาอยู่เมืองไทย เวลาคุณโตขึ้นมาในแผ่นดินไทย
ค่ะ
รู้สึกว่าคุณ พี่น้องชาวอินเดียที่อพยพมาอยู่เมืองไทย แถวพหลรัฐ เขาก็รู้สึกเขาเป็นคนไทย คนต่างชาติต่างศาสนา ไม่ว่าจะเป็นอิสลามนิกายซุนนีชีอะ เวลามาอยู่เมืองไทยทุกคนคือรู้สึกว่าเป็นคนไทย
ค่ะ
นี่คือสถาบันพระมหากษัตริย์หลอมรวมความรู้สึกเขาแบบเขาไม่รู้ตัว ผมกลับมองว่าประเทศไทยถ้าไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ หรือคุณเปลี่ยนแปลงไปเป็นระบบสาธารณรัฐ ประเทศไทยแตกแยกแน่นอน
อืม
และสุดท้ายอาจจะเกิดรัฐโน่นรัฐนี้ขึ้นมา ความเป็นรัฐเดี่ยวมันไม่เกิดขึ้นแน่นอน
อือฮึ
และสุดท้ายมันนำไปสู่การล่มสลาย สิ่งที่เห็นชัดที่สุดคือประเทศพม่า
อืม ค่ะ
ประเทศพม่าในอดีตเนี่ยเขาเคยตีกรุงศรีอยุธยาสองรอบ เขาชนะเราสองรอบนะแล้วก็ในสงครามย่อยๆต่างๆนะเขาชนะเราเพราะเขาเคยเป็นมหาอำนาจเขามีสถาบันพระมหากษัตริย์จนกระทั่งยุคล่าอาณานิคมอังกฤษเข้ามาทำลายทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
วันนี้พม่าเป็นยังไงฮะ รัฐมอญรัฐกะเหรี่ยงรัฐกะชินรัฐอะไรต่างๆก็ยังเกิดอยู่วันนี้ก็ยังรวมกันไม่ได้
อืม
ดังนั้น
อืม
ผมถึงเชื่อว่าสถาบันเป็นสิ่งจำเป็นในการหลอมรวมจิตใจของคนไทยในความเป็นชาติไทยด้วยกัน มีประเทศเดียวในโลกฮะที่ไม่ว่ากี่ชาติกี่ศาสนามาอยู่ในเมืองไทยทุกคนบอกเราเป็นคนไทยผมเป็นคนไทยนี่คือความสำคัญของสถาบันครับ
อืม อืม